สวัสดีครับ คุณพรทานน้ำส้มหน่อยครับ ทานไหวไหม <laughs> วันนี้ของมาลงนะฮะช็อตใหญ่ จัดเต็ม เป็นไงบ้างครับ เยี่ยมใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่พูดเลย <laughs> โอเคนะครับ จัดกันไป นะฮะ อันนี้ที่ซอยรัชดา36นะฮะเป็นศูนย์จำหน่าย 1,000 ขวดลงมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะที่จอดรถกว้างขวาง นะฮะเข้าซอยรัชดา36มา150 เมตรอยู่ขวามือ นะฮะเป็นศูนย์ จำหน่าย นะฮะ ใครสนใจก็มาซื้อปลีกซื้อ อันนี้ออกปากซอยรัชดา36นะฮะแค่150 เมตร นะฮะ แล้วก็แวะเข้ามาที่ บริษัทเราได้นะฮะแวะเข้ามาซื้อ หรือว่ามารับไปจำหน่ายเป็นตัวแทนได้ครับ ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ